เจ้าท่าของจริงเนี่ยจากการซูม ซูมกันหลายคนนะเป็นสิบตานะฮะเป็นสิบตานะครับ เป็นภาพ ชายสองคนนะครับเป็นภาพชายสองคน คล้ายๆโยน ออกมานะฮะโยนออกมานะครับ แล้วเมื่อโยนเสร็จเรือชะลอ ชะลอไม่พอนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดแปด นาทีถึงสิบนาทีด้วยกันนะครับ ผมดูจนจนจนครบลูปเลยอ่ะยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีจนครบลูป ปรากฏว่า เมื่อกี้ ได้ประสาน น้องอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็ประสานมาที่ รองอธิบดีภูริทัศน์นะฮะ ก็ประสานให้ผมมาที่ศูนย์ควบคุมนะครับเขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะ
ศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ
ศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ โทรทัศน์กล้อง กล้องวงจรปิดนะครับ เจ้าท่านะครับ กล้องวงจรปิดเจ้าท่านะครับ โดยมีท่านหัวหน้าชื่อท่านทรงศักดิ์นาคโตนะฮะ
หัวหน้า นักสื่อสาร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ ในการในการควบคุมระบบ วงจรปิด ทั่วน่านน้ำทั้งกรุงเทพนะครับ นำกล้องทุกตัวมาให้ผมดูตั้งแต่สะพานพระรามแปดกล้องเทเวศนะครับ แล้วก็เดิมทีเนี่ย มีนักข่าวเนี่ยแล้วก็มีตำรวจเนี่ย เอากล้องวงจรปิด ชี้เฉพาะเจาะจงไปว่า กลุ่มห้าคนนั้นมาถ่ายรูปที่ตรงสะพานพระรามแปด ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการขยายภาพหรือก็ไม่ได้มีไม่ได้สงสัยอะไรเข้าใจว่าตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีหรือชุดพนักงานสอบสวนเนี่ยน่าจะเอาตรงนี้ไปเป็นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการมาถ่ายรูปที่ นะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นนะครับ แต่เมื่อเอ่อมีนักรบโซเชียล พนักงานสอบสวนโลกโซเชียลนะฮะช่วยกันสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม ก็บอกว่าน้องตมเนี่ย ถูกโยน ตรงณท่าน้ำเทเวศ นะครับ ท่าน้ำเทเวศเราก็ไม่เราก็ไม่เชื่อว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ เราจึงต้องมาพิสูจน์ ที่กรมเจ้าท่าด้วยตัวเองนะครับด้วยตัวเองนะฮะ โดยมีผอ.ศูนย์กับเจ้าหน้าที่ทุกคนมานั่งซูมเป็นเวลาด้วยกันเลยนะฮะเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ศูนย์ห้า นะครับ แล้วซูมขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นตอนตอนแรกก็มองไม่เห็น ตอนแรกก็มองไม่เห็นพอตอนหลัง ตอนแรกผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคิดว่าเป็นภาพตัดต่อนะครับผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่พอหลังจากผมเห็นภาพแล้วเนี่ย จากของกรมเจ้าท่าของจริงเนี่ยจากการซูม ซูมกันหลายคนนะเป็นสิบตานะฮะเป็นสิบตานะครับ เป็นภาพ ชายสองคนนะครับเป็นภาพชายสองคน คล้ายๆโยน ออกมานะฮะโยนออกมานะครับ แล้วเมื่อโยนเสร็จเรือชะลอ ชะลอไม่พอนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดแปด นาทีถึงสิบนาทีด้วยกันนะครับ ผมดูจนจนจนครบลูปเลยอ่ะยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีจนครบลูป ปรากฏว่า เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วค่อยไป กลับไปที่ทางสะพานพระรามเจ็ดต่อนะครับ ผมสันนิษฐานไม่ต้องสันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวทางตำรวจก็ มาให้ท่านรองอธิบดีหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีเนี่ย ไปเป็นพยานนะครับ เพราะว่าสำนวนเปลี่ยนครับ สำนวนเปลี่ยนนะครับสำนวนเปลี่ยน แล้วก็เท่าที่เช็คผิวน้ำแล้วนะครับ น้องตม.ไม่น่าจะโผล่ขึ้นมานะครับ ไม่น่าจะโผล่ขึ้นมานะครับเงียบไปเลยนะฮะเงียบไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเงียบไปเลยไม่มีการว่ายขึ้นมานะครับถ้าแบบโดดไปเองก็ต้องว่ายขึ้นมาแต่นี้ไม่มีการว่ายขึ้นมา แสดงว่าในระหว่างที่โยนน้องตม.ไปเนี่ยน้องตม.เนี่ย น่าจะ หมดสตินะฮะหมดสติแล้วผมสันนิษฐานว่าน่าจะไปเสียชีวิต บริเวณบริเวณเลนของท่าน้ำเทเวศซึ่งมี ความสูงได้ประมาณสัก สามถึงห้า เมตรด้วยกันไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินนี้ แล้วผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าบาดแผล จากที่ผมได้ภาพถ่ายมานะครับ เป็นบาดแผลที่เกิดจากนะครับ ที่เปิดแชมเปญ ที่เปิดแชมเปญครับ ที่เปิดแชมเปญครับ จากที่เปิดแชมเปญนะครับ เพราะลักษณะที่เปิดแชมเปญเป็นลักษณะเป็นของมีคม แล้วก็สามารถที่จะ เจาะลึกเข้าไปในเนื้อหน้าขาของน้องตอนน้องตอมอได้ได้แน่นอนได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะมีการเสียเลือดบริเวณหน้าขานะครับ หน้าขาจำนวนมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะว่ายขึ้นมาได้แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ สลบก่อนจมน้ำใช่ครับถูกต้องครับ เมื่อจมน้ำเสร็จปุ๊บก็หายใจขึ้นมาปรากฏว่าอยู่ในน้ำแล้ว ก็กระเสือกกระสนกระเสือกกระสนไปก็ไม่ไหวก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือข้อ สันนิษฐานนะครับ บริเวณบาดแผลของน้องแตงโมขวาขาด้านขวามือนะครับ ซึ่งผม ผมไม่คิดว่าน้องตม.จะไปเสียชีวิตเพราะใบพัดนะครับแล้วก็เพราะหางเสือนะครับ เพราะฉะนั้นสำนวนเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่คดีประมาทครับ ไม่ใช่คดีประมาท แน่นอนนะครับ หลักฐานคือบาดแผลนะครับ หลักฐานคือลักษณะบาดแผลนะครับ ผมเอามาเปิดเอามาใส่ในเฟซไม่ได้ไงเดี๋ยวไปลิขสิทธิ์เขาแต่ผมมีภาพอยู่นะครับ ภาพบาดแผลแล้วเมื่อกี้ไปตรวจสอบภาพวงจรปิด ที่เป็นวงจรปิดส่วนราชการกรมเจ้าท่านะครับแล้วขยายขยายดูกันเป็นสิบตานะครับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขอให้ทั้งห้าคนรับสารภาพได้แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ อย่าเสียเวลาปิดบังนะครับปิดบังไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับปิดบังไม่มีประโยชน์บอกให้หมดเปลือกไปนะครับคดีมันจะได้จบนะครับ ติดคุกกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับ ใครเกี่ยวข้องก็ซักทอดไปให้หมดนะครับ จะใหญ่โตแค่ไหนก็ซักทอดไปให้หมดนะครับ ถ้ามีถ้ามีภาพของกรมเจ้าท่าเนี่ย กับภาพนักรบโซเชียลประสานกันเพราะว่านักรบโซเชียลประสานกันเอาไปเป็นพยานได้ไหมมันเป็นพยานได้แต่มันเป็นพยานที่ไม่ใช่เป็นลักษณะพยานที่เป็นทางราชการเพราะฉะนั้นพยานทางราชการคือต้องมีหนังสือขอภาพที่กรมเจ้าท่าที่ท่าเรือเทเวศเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็มีการภาพขยายขยายใหญ่นะครับณเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ศูนย์ห้า นะครับ ก็จะไปเป็นพยานหลักฐานชิ้นใหญ่นะครับ เอ่อมันอยู่ที่มันอยู่ที่ห้าคนน่ะห้าคนมันจะว่ายังไงก็แล้วแต่ห้าคนห้าคนไปซักทอดถึงใครก็ถึงคนนั้นแหละถ้าไม่ซักทอดก็ห้าคนก็โดนไปนะครับ มีติดคุกลืมมางานนี้นะครับติดคุกลืมนะครับงานนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับ เพราะผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตารอจนตาขอบตาดำกันหมดแล้วทั่วประเทศไทย อยากรู้ว่าน้องตม.ตายเพราะเหตุใดนะครับเสียชีวิตเพราะเหตุใดนะครับ ภาพจากกรมเจ้าท่า สามารถพิสูจน์ได้ครับ แล้วทิศทางการเสียชีวิตกันตามคำให้การเดิมเนี่ย น่าจะไม่ใช่แล้วครับ นะฮะไปฉี่ท้ายเรือคงไม่ใช่แล้วครับนะครับฉี่ท้ายเรือนะใครเชื่อก็บ้าแล้วนะครับ ฉี่ท้ายเรือสักพักก็เดี๋ยวยืนฉี่อีกแล้วงงนะครับบาดแผล จะบอกว่าปลาบึกมันกัดเหรอ ตกลงปลาบึกมันกัดบาดแผลเหรอนะฮะบาดแผลยาวขนาดนั้นน่ะยาวเป็นแนวตรงอ่ะ ผมไม่ได้ซักทอดใครนะครับแต่ผมมองว่าหลักฐาน ชิ้นของกรมเจ้าท่าเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญนะครับเป็นหลักฐานทางราชการนะครับ แล้วผมก็สันนิษฐานว่า บาดแผลบริเวณขาของน้องแตงโมนะครับเกิดมาจาก นะครับของมีคม คล้ายที่เปิดขวดแชมเปญ ที่คล้ายที่เปิดขวดแชมเปญนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะโดนปลาโลมาหรือตัวเหี้ยกัดก็ได้นะฮะ อาจจะโดนปลาบึก ปลาบึก ปลาบึกอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยากัดก็ได้อะถ้าตำรวจจะสรุปแบบนั้นใครเชื่อก็ใครเชื่อก็เอาวะ แล้วแต่พวกเราแล้วกัน นะครับ ผมก็ทำเต็มที่นะ นะครับ
มาเปิดแบตเตอรี่เปิดสายชาร์จหน่อยดิ ไม่เข้าเลยอ่ะ อย่าง ต้องเปลี่ยนสลับแล้ว
มันไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายหรอกนะครับมันไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายนะฮะ ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดนะฮะถึงไหนก็ถึงนั่นนะครับ
เห็นได้
ถึงไหนก็ถึงนั่นนะครับ แต่ผมว่าหลักฐานจากกรมเจ้าท่า จะสามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างด้วยกันนะครับ
ได้
ได้หลายอย่างด้วยกันหลักฐานจากกรมเจ้าท่านะครับ หลักฐานจากนักรบโซเชียลนะครับ แล้วก็ผมก็บอกแล้วไงว่า
ไม่ได้อะพี่
ผมก็บอกว่าถ้าไม่ใช่
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่ใช่นะครับถ้าไม่ใช่ก็หาหาหลักฐานมาหักล้างอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ผมบอกว่าเป็นข้อสันนิษฐานว่าบริเวณขาที่ เกิดแผลลึกถึงกระดูกเนี่ยเกิดมาจาก ที่เปิดขวดแชมเปญ นะครับอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมไม่ค่อยมั่วแล้วกัน นะฮะผมไม่ค่อยมั่ว เรื่องพวกนี้ ก็ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ จุดที่ตกกับจุดที่เจอศพห่างกันประมาณห้ากิโลเมตรถ้าเทียบได้กับกระแสน้ำกระแสน้ำขึ้น นะครับก็เป็นไปได้อยู่เป็นไปได้อยู่นะฮะเพราะว่าบางทีมันก็ลอยไปสิบกิโลเมตรห้ากิโลเมตรสามกิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ ห้าหกกิโลเมตรนะฮะจาก จากอ่าก่อนสะพานก่อนถึงสะพานพระรามแปดประมาณสี่ร้อยเมตร นะครับย้อนไป ย้อนไปก็นู่นนะสะพาน
หมดแล้ว
สะพานสังฮีสะพานพระรามห้า สะพานพระรามหกสะพานพระรามเจ็ดนะครับก็ก็ก็พอไปได้อยู่นะครับ ก็ ก็เราเห็นแบบเนี้ย เราเห็นแบบนี้เราจะไปตอบยังไงอ่ะก็เห็นแบบเนี้ย โอเคตาฝาดก็ได้อะพี่ตาฝาดก็ได้อะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอ่ะตาฝาดอ่ะตาฝาดตาฝาด ถ้าไม่เชื่อพี่ก็อ่ะพี่ตาฝาดก็ได้อะตาฝาดก็ได้ พี่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะนักคณิตศาสตร์ ปกติทำอะไรไม่มั่วนะครับ ปกติทำอะไรไม่มั่วนอกจากแกล้งมั่วเอง ก็ ก็ได้ข้อมูลอะไรมาก็มาบอกพี่น้องประชาชนนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเปิดเอ่อปิดบังอะไรนะครับข้อมูลก็ไปเอาได้จากกรมเจ้าท่านะครับ จากกรมเจ้าท่านะครับ ศูนย์เทคโนนะฮะที่ควบคุมระบบวงจรปิดทั้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แผลยาวประมาณสามสิบห้าเซนนะครับ ลึกถึงกระดูกนะครับ ก็ในภาพในภาพมัน ในภาพมันคล้ายโยนแล้วกันในภาพมันคล้ายโยนแล้วกันนะครับ จะใช่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาทำสำนวนสำนวนแบบไหนเนี่ย แต่ถ้าพี่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนพี่สรุป พี่สรุปคดีได้ตั้งแต่สามวันแรกแล้ว จับหมดแล้ว